สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือช่องนานาจิตตัง วันนี้แอดจะมาพูดเรื่องภัยพิบัติโลกที่ดอกเตอร์อานนท์ได้เคยพูดไว้นะครับ มารับฟังกันดีกว่า ดอกเตอร์อานนท์สนิทวงศ์ ณ อยุธยา ผู้อำนวยการศูนย์เครือข่ายงานวิเคราะห์วิจัยและฝึกอบรมการเปลี่ยนแปลงของโลกแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไขปริศนาโลกเอาคืนว่าหลายคนสงสัยว่าภัยธรรมชาติมากมายที่ผ่านมานี้ถือได้ว่าเป็นการเอาคืนมนุษย์ผู้ทำลายของธรรมชาติไหม พูดได้ครับ เพราะหลายอย่างเกี่ยวข้องกันอย่างมาก เช่นการเกิดพายุ มีคนโยงว่ามันเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนที่มันทำให้สภาพโดยรวมมันเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เลยทำให้พายุที่เกิดขึ้นมากมายในวงรอบที่มันเปลี่ยนไป หรือว่ามาเกิดในที่ที่ไม่เคยเกิด และเพิ่มดีกรีความรุนแรงอีกต่างหาก ดังนั้นจะสังเกตได้ว่าทั่วโลกกำลังพยายามรณรงค์หรือแม้กระทั่งมีข้อตกลงเพื่อแก้ไขปัญหาโลกใกล้แตกเหล่านี้ เนื่องจากไม่อยากไปให้ถึงจุดที่เกิดนั้นจริงๆ ถามว่าโลกใบนี้แตกมนุษย์จะสูญพันธุ์ไหม ผอ.ศูนย์เครือข่ายงานวิเคราะห์วิจัยและฝึกอบรมการเปลี่ยนแปลงของโลกแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บอกว่า ถ้าวันนี้เราไม่สู้หรือไม่ทำอะไรเลย จินตนาการที่ว่าโลกแตกมนุษย์สูญพันธุ์นั้นมันก็เป็นไปได้ แต่ก่อนหน้านั้นมันคงจะถึงจุดที่เราเริ่มตระหนักถึงความอันตราย และเราคงไม่งอมืองอเท้ากันขนาดนั้น ซึ่งตอนนี้ทั่วโลกก็พยายามทำกันอยู่ แต่ถ้าเราพูดในสมมุติฐานว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยยังทำร้ายโลกกันแบบนี้ ผมเชื่อว่าอีกสัก ห้าสิบถึงหกสิบ ปี อาจจะต้องมีคนที่เสียสละ แน่นอนว่าเราอาจจะพาคนทั้งโลกไปด้วยไม่ได้ทั้งหมด มันอาจจะมีบางคนเท่านั้นที่ไป รอดจากภัยธรรมชาติที่จะทำให้มนุษย์นั้นสูญพันธุ์ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น สิ่งสำคัญอันดับแรกที่มนุษย์อย่างเราเราท่านๆต้องรับมือในตอนนี้ก็คือ การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและอากาศในระดับที่มันรุนแรงมากขึ้น เพราะวันนั้นเราสามารถได้เห็นประเทศอย่างบังคลาเทศหรือหมู่เกาะที่มันจมหายไปแล้ว หลายทวีปก็ส่อแววแบบนั้นเหมือนกัน เจ้าของฉายาด็อกเตอร์โลกร้อนย้ำว่าอีก ห้าสิบ ปีจากนี้เรามีสิทธิ์เห็นสภาพบังคลาเทศหรือประเทศจมน้ำไปอย่างแน่นอน ถามว่าและประเทศไทยจะเป็นอย่างไรนับจากนี้จริงๆ ประเทศไทยถือว่าอยู่ในกลุ่มที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างน้อย เราอาจจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แต่เราอาจจะเห็นคนอย่างบังคลาเทศมาอยู่เมืองไทยมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องเกิดโดยตรงๆ เช่น ถ้าวันหนึ่งประเทศไทยอาจจะผลิตข้าวให้กับโลกเท่านั้นเท่านี้ โดยอาจจะมีองค์การอาหารโลกมากำหนด ไม่ใช่ผลิตไปเรื่อยๆ ตามใจประเทศเราประเทศเดียว เป็นผลกระทบทางอ้อมทางด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคม จะมาในรูปแบบนี้มากขึ้นในอนาคตอันใกล้ นอกจากนี้ผลกระทบภายในที่เราจะต้องเผชิญก็คือ ถึงวันหนึ่งประชากรเราจะหนาแน่นมากขึ้น ทว่าทรัพยากรที่เคยมีให้ใช้กันอย่างสุขสบายในประเทศไทย ก็จะมีน้อยลงทุกที พูดง่ายๆคือ เราจะมีทางเลือกที่น้อยลง ซึ่งตอนนี้เราจะต้องร่วมกันเพื่อหาวิธีการที่จะทำให้คนของเราไม่เพียงแค่อยู่รอดได้ แต่ต้องอยู่รอดได้อย่างดีจากสภาวะโลกเช่นนี้ เมื่อมองว่าโลกจะต้องถึงการอวสานจริงๆ คำถามก็คือ วันนี้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกมีการมองว่าจะทิ้งโลกที่อนาคตกำลังจะแตกเอาไว้ไหม ผู้เชี่ยวชาญเรื่องโลกร้อนบอกว่ามี เช่นมองว่าวันหนึ่งมนุษย์โลกอาจจะต้องไปอยู่ในใต้ทะเล ซึ่งในใต้มหาสมุทรเรายังมีพื้นที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นโลกที่เรายังใช้ประโยชน์อยู่น้อย กระทั่งมีการพูดถึงว่าการผลิตสิ่งต่างๆอยู่ในทะเลได้หรือเปล่า แม้แต่นักวิทยาศาสตร์หลายท่านก็บอกว่าเรายังมีที่ที่ไม่คิดว่าจะอยู่ เช่นแอนตาร์กติกในเขตรัสเซีย ซึ่งตอนนี้เป็นที่ว่างๆ ต่อไปมันอาจจะเปิดกว้าง ต่อไปอาจจะมีเทคโนโลยีที่กระจายคนไปอยู่ตรงนั้นได้ เพราะตอนนี้คน เจ็ดพัน ล้านคนทั่วโลกมันอยู่กันแบบกระจุกตัวเฉพาะบางแห่ง มันยังมีพื้นที่ที่คนอยู่น้อยเป็นจำนวนมาก แต่ณวันนี้เรายังไม่มีวิธีการที่จะไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างมีความสุข สุดท้ายเมื่อถึงวันที่คนส่วนหนึ่งจะต้องเสียสละ ถามว่าแล้วประเทศไทยจะรอดกฎคัดสรรโดยธรรมชาติไหม มองได้หลายแนวทาง ถ้าระบบประเทศยังมีอยู่ เรายังสามารถควบคุมพื้นที่ประเทศได้ เราก็จะเป็นประเทศที่ไม่โดนคัดออก ผมเชื่อแบบนั้น เพราะประเทศไทยมีสิ่งที่อุดมสมบูรณ์มากมาย แต่ถ้ามองต่อไปว่าวันหนึ่งเราอาจจะต้องพบกับระบบของคำว่าขอบเขตประเทศไม่มี คือโลกเราเป็นเนื้อเดียวกัน หมายถึงมันมีรัฐบาลโลก ทุกคนเป็นประชาชนของโลก ไม่มีคำว่าประเทศอีกต่อไป ประเทศไทยจะลำบาก เพราะว่าที่เราอยู่ได้เพราะประเทศไทยเป็นของเรา ถ้าเผื่อใครมาอยู่ก็ได้ มาบริหารประเทศได้ ประเทศไทยจะสูญพันธุ์ วันนี้ประเทศที่อุดมสมบูรณ์จึงกลายเป็นพื้นที่ที่หลายประเทศหมายปองที่จะเข้ามา ดังนั้นเราจะใช้แนวความคิดเดิมๆแก้ปัญหาโลกไม่ได้ เช่นการใช้ถุงโลกร้อน หรือสร้างเขื่อนกั้นน้ำตรงไหนดี เราต้องไปไกลกว่านั้น เราจะเตรียมรับการเปลี่ยนแปลงทางด้านอื่นๆ ที่มันจะมาเป็นลูกพ่วงกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศอีกเยอะแยะ ซึ่งตอนนี้เรายังทัน แต่เราต้องเริ่มคิด เรามองให้ไกล ถ้าเรายังมองแบบเดิมๆ เราจะโดนคัดออกแน่นอน ผู้เชี่ยวชาญเรื่องโลกร้อนชื่อดังกล่าวสรุป เป็นอย่างไรบ้างครับกับบทสัมภาษณ์ ส่วนตัวแอดบอกเลยว่าไม่น่ารอด มนุษย์ไม่ได้ปรองดองรักโลกขนาดนั้น เอาล่ะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคลิกที่รูปกระดิ่งเพื่อเอาไว้แจ้งเตือน เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมา จะได้ไม่พลาดเรื่องราวกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดี